ครับสวัสดีครับแม่แก้มครับ แล้วก็พ่อซื้อหยังเนาะเนาะ
จ้ะ
อืม
ครับมื้อนี้เดินทางมาหา
มาหาแม่แก้ม
ครับได้
เป็น
ได้
หนึ่งลูกศิษย์
ครับ
เอ่อที่เดินตามปู่สวงเลยนะครับ
อื
ที่เดินตามหลวงปู่สวง
เอกเลย
ม
เป็นประจำเมื่อก่อนเนาะ
จ้ะ
แม่แก้มเล่าเรื่องที่อ่าแม่แก้มได้เดินตามหลวงปู่สวงเป็นยังไงบ้าง ให้กับกับน้องๆที่เขาได้มา
โอ้ย โอ้ยเดินตามไปทั่วเลยไม่รู้ไปไหนจะไปไหน
เออเออ
แล้วแกอยากไปจ้ะ
ไปทั่วเลย อืม
บางทีมันนอนได้คืนหนึ่งก็ มีลูกมีลูกคนเล็กด้วยไหนให้อยู่กับตานี่ก็ไปกับเขาวัดแก้วกลอยนะสามสี่คืน
อ่า อ่า
ไปจนไม่มีผ้าถุงใส่เลยจนหลวงตาให้เงินซื้อ
อืม
อื
ไปติดตามหลวงปู่จนตลอดจน
ม
จนแบบไม่มีจนเสื้อผ้าหมดหมดในการเปลี่ยนเลยเนาะ
แล้วตามมามันมีอ่ะ
เออปู่ก็เลยให้เงินแม่
อืม
ให้เงินจ้ะ
ให้เงินของคุณแม่
จ้ะ
เยอะที่สุดเท่าไหร่แม่
เยอะที่สุดครั้งละพันห้าทีละพันห้าแกให้
ทีละพันห้าสมัยเมื่อกี่ปีล่ะพันห้า
จ้า โอ้ยปีสามสามเก้าว่าตอนนั้น
อื
อืม
พันห้า
ม
ตุอยู่เลยนั่นลูกชายลูกชายลูกชาย
สามเก้ามันก็ไม่ธรรมดาเยอะนะเนาะ
สามเก้าเดินจน
อืม
ยายที่เดินตามก็ตายแล้ว มีอยู่ฉันคนเดียว
อ๋อที่ยัง
อืม
ที่เหลืออยู่ในในทุกวันนี่บ่
ไม่อ่ะ
จ้า
ในในบรรดาในบรรดาที่เดินตอนนั้นที่เดินตามปู่ปู่ส
อืม
จ้า
วงเนี่ย มีกี่คนแม่
จ้า อุ้ยหลายคนบ้านนี้เกือบหมดข้างๆ มีแต่คนรวยเขาเดิน
อืม เดินตามทำไมเดี๋ยวถามว่าทำไมถึงเดินตามปู่สวง
มาจาก ไม่รู้มาอยากไปไหนแกก็พาไปเที่ยวไหนแกก็พาไป
ไปเอาเลขหรือไปเอาอะไร ตามเอาเลขหรือไง
ตามไปตามเฉยๆ
ตามเฉยๆ
เออ จ้ะ
แล้วไปตามกับปู่สวงเนี่ย ได้เลขกันบ่อยไหมได้โชคกับตัวเลขบ่อยกันไหม
ได้สามหนึ่งหนึ่งครั้งเดียว ที่แกเขียนไว้ตรงนี้ให้
เขียนไว้ให้
จ้ะ
เขียนไว้ที่ที่ที่ไหล
อืม
ที่ไหนสามหนึ่งหนึ่งแก
ที่ไหล
อ๋อ
สาม
เขียนให้
ปู่สวงนี่ท่านชอบเขียนใส่นี่หมอ
หนึ่งหนึ่ง
จ้ะเขียนนี่ โอ้ย
อ๋อ
อืม
บางทีก็นอนก็บอกเขาบอกว่า อัน อันนี้มันจักกี้อะไรก็ถามเจ้าของเขาบอกเขามานอนตักยายนะ
อืม
อืม
อ๋อนอนนอนนอนบนตักยาย
นอนตัก ไปก่อน จ้ะ
และหลวงปู่สวงเนี่ยบ่มานอนในตัก
จ้ะนอนตัก
ครับ ก็นอนนอนตักเลย
บ่
ถามว่าคนเนี้ย
ดึงแขนนอนตัก
จะเจ้าของไหมถามว่าพ่อเนี่ยเจ้าของไหมก็คือถามถามแฟน
จ้ะจ้ะ
อืม
เนี่ยพอถามแฟนเสร็จก็ปู่สวงก็นอนตักคุณแม่
จ้ะ
นอนบนตักเลย อืม
แกชอบอย่างนั้นแหละแกชอบจ้ะจ้ะ
แกชอบแกล้งหรือชอบอะไรชอบแบบ
จ้ะ
ก็คือแกไม่ได้ทำตัวแบบเหมือนพระ
ตื่นก็
ไม่ได้ทำตัวเป็นอะไรแต่คือคือแกก็คลุกคลีกับประชาชน
จ้ะคลุกคลีจ้ะ
อืม
แต่พวกยายที่เดินตามเขาไม่กล้านั่นหรอกว่าจ้ะ
บ่ แสดงว่า
อืม
อ่ายายแก้มเนี่ยเป็นคนสนิทของหลวงปู่สวง
จ้ะสนิทตอนที่จะตายเนี่ยฉันจะไปแล้วไม่ได้ไปก็ตอนที่ตอนแก
อืม แกเสีย
เสียตอนนั้นน่ะ
อืม
อยู่บุเทศนะ
อืม
ฉันจะไปไม่ได้ไป
อืม
เพราะฉันบวชได้ไปบวชให้แกสิบห้าวันตอนนั้น
ครับ
แกเคยได้ยินข่าวว่าแกเคยไปนอนที่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
มานอนบ้านหลังนี้แหละจ้ะ
อืม
มานอนที่นี่ มานอนชั้นบน
ตอนมานอนบ้านหลังนี้ เลขออกหกเจ็ดหกสี่ตอนนั้น
โอ้จำแม่นนะ
ตอน ตอนมานอนมานอนที่นี่
จ้ะ
ออก
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
จ้ะ
อืม
แต่บ้านเลขที่นี้หกสิบหก
อืม อืม
อืม
แต่บ้านเลขที่หกสิบหกแต่เลขออกเจ็ดหกสี่
ไม่เจ็ดหกสี่แกก็เอากล้วยมาระมาเรียง
เอากล้วยมาเรียงให้
ไอ้ เจ็ดหกสี่เอา
อ๋อเอากล้วยมาวางให้
อืม
อย่าวางให้
แกชอบให้ปริศนาธรรม
แต่วาง วางให้เป็นชุด
อืม
นี่แหละปริศนาธรรมเราไปเอามาแล้วนะวันนี้อืม
สามตัวตรงๆหรือเปล่า
ออกสามตัวตรงๆเลย
อืม
เจ็ดหกสี่ตอนนั้น
ๆแล้ว
พากันซื้อคนละสามบาทสองบาท
สมัยก่อนเนาะเออสามบาทก็เยอะแล้วเนาะ
เออสมัยก่อนเนาะ อ
จ้าจ้า
เออเนาะ
ืม
สามบาท
ก็ถือว่า
แต่สามหนึ่งหนึ่งฉันก็ถูกห้าบาทแค่นั้นแหละตอนออกสามหนึ่งหนึ่งที่เขียนให้นะ
อืม ก็คือคุณแม่ก็พอได้โชคกับหลวงปู่บ้าง
โอ้ย
แต่ไม่ได้ไม่ได้บ่อย
ไม่เห็นไปไหนเขาบอกไอ้เตาตนากับมันอดเงับเต้แกว่า ไปไหนก็ไม่อดตาย เพราะว่ามีคนอุปถัมภ์ก็อุปถัมภ์จริง ๆ เหมือน
อืม
ครับ
ทุกวันนะจ้ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนอุปถัมภ์แม่อยู่ไม่ไม่ขาดสายว่างั้นเถอะ
จ้าจ้า จ้าไม่ขาดจ้า
อืม
ปู่สวงนี่ท่านเป็นนิสัยใจคอท่านเป็นแบบไหนครับ
เหมือนผู้หญิงเลยเดนยิ้มหัวเราะ
อ๋อเหรออืม
แกไม่อันนั้นหรอก
ยิ้มหัวเราะ
แก ปู่สวงนี่ไม่จำอยู่ที่วัดใช่ไหมครับ
เดินไปทั่วบ้านโคกแก้วจ้ะ
อ๋อ
ในบ้านโคกแก้ว
อืม
ค่ำไหนนอนนั่นหรือว่าไง
ทำไหนนอนนั่นก็ได้
อื
อ่ะ
ม
หายแต่ว่าแกมาจอดอยู่นี่รถเป็นร้อยร้อยๆคันเลยมา
อื
เหมือน
ม
อ๋อ
มาเอา เอาไม้ไผ่ไปทำว่าวนะ
ครับ
จ้ะ
อืม
แกมา ถ้ารู้ว่าแกอยู่นี่ คนก็จะมาแห่มาที่นี่
จ้ะ
แห่มาเป็นร้อยๆคันเลยรถ
โอ้ย
ไม่รู้มาจากไหนต่อไหน
ไม่รู้ นู่นมาจากแก้วเกาะลอย วัดแก้วเกาะหลวงตามาจากวัดแก้วเกาะลอย แล้วก็มาจากอะไรนะสระบุรีนะเยอะแยะเลย เยอะ
อืม
จ้ะ
อืม
โอ้
มาเยอะ
บารมีท่านสุดยอดจริง ๆ เนาะ
จ้ะ
อืม
อ่า ปู่สวง
อ่ะนะครับ ก็พูดเรื่องหลวงปู่สวงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะถามว่าตั้งแต่เนี่ย คุณแม่เคยฝันถึงแกบ้างไหมที่นอนฝันเห็นแกบ้างไหมช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยฝันแล้วเดี๋ยวนี้แต่
ช่วงนี้ไม่ค่อยฝัน
จ้ะแต่แกแต่แกตอนแกมาหนักใหม่ๆฝันอยู่
อืม ฝันอยู่ฝันว่ายัง
เออหลวงตาเดี๋ยวไปบวชให้ ก็ไปบวชจริง
อืม
ๆ ไปบวชบอกตาเขาไปบวช
ก็คุณแม่ คุณแม่ก็ไปบวชให้แก
จ้ะจ้ะ
ฝันเห็นแกก็ไปบวชให้แก
จ้ะ
อืม ก็ถือว่า อ่ะและช่วงเนี้ย คุณแม่มีตัวเลขที่ที่ที่ยื่นมาให้ผมเนี่ย คือตัวเลขที่คุณแม่ชอบหรือว่าตัวเลขประจำของคุณแม่เลยเนี่ย
เลขประจำเลยนะเนี่ย
เลขประจำเลย
จ้ะ
เลขประจำเนี่ยที่คุณแม่จะให้อ่ะอ่ะนี่อันนี้ของคุณแม่เขียนมานะเดี๋ยวแอด
ต้องเปิดให้พร้อมๆ
แม่
เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดนะครับเอา
กัน
เป็นเป็นเป็นเลขประจำ
ปากกามาให้หน่อย
เลข
นี่คือเป็นเลขฝันหรือเป็นเลขอะไรเลขสูตรไหม
เลข ไม่มีศูนย์
เป็นเป็นเลขสูตรไหมครับคุณแม่
อ่ะของ
ไม่
ไม่
เลขสูตรเลขคำนวณน่ะไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นเลขประจำ
ไม่ไม่ไม่มีคำนวณ
เจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์สี่
ที่ที่หลวงปู่ให้ไว้ตลอด
อ๋อ
เก้าสาม
อืม
ถ้าวันจันทร์
ถ้าเลขออกวันนี้ มันต้องเป็น
จ้ะ
ตัวนี้
เอ่อตัวนี้
อ่า
มีมีเลขอะไรกันบ้างคะแม่
อืม
นี่
เจ็ดหนึ่งแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
เอาบอกมา
สอง
เดี๋ยวก็เขียนชัด
แม่แม่พูดเลยค่ะมีเลขอะไรบ้าง
เก้าสาม
มี
ๆเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งวะ
เจ็ดหนึ่ง
ครับ แล้วก็แปดสองแล้วก็
เจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ศูนย์
ศูนย์สี่
โอ้ศูนย์สี่เก้าสาม
เก้าสาม
แค่นั้น
อืม
อ่ะคล้ายๆ
เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่
เป็นเลขกำลังวันไหมครับคุณแม่
แปดสอง
คล้ายๆเลยเหมือนกันเลย
เก้าสาม
อืม
ไม่แต่เลขนี้คือเป็นเลขประจำที่ปู่เคยบอกไว้ว่าเลขนี้มันจะออกบ่อย
เรื่องงวดที่แล้วถูกไหมครับ
มันชอบมาหรือเปล่า
อ่า เป็นเลขกำลังวันอย่างนี้นี่ งวดที่แล้วเป็นเลขออกวันอาทิตย์
จ้ะ
มันถูกไหมครับคุณแม่
วันอาทิตย์ตั้งเลขหนึ่ง
ตั้งเลขหนึ่ง
จ้ะ
ก็หนึ่งไง ก็หนึ่งหกหกหนึ่ง
จ้ะ
มีหนึ่งหกหกหนึ่งด้วยไหม
จ้ะ
โอ้
อยากได้สูตรเนาะ
ผมจำได้ว่าวันนั้นนะที่ผมมาหาแม่แก้มอ่ะ
อื ม
อย่าเขียนไว้ยศ
ถ้าวันอังคาร
ผมจำได้ว่าวันนั้นนะที่ผมมาหาแม่แก้ม
ถ้าวันอังคารแกให้
แล้วก็ให้แกให้เลขผมถูกนะ
ถูกใช่ไหม
จ้ะ
อ่า อันเนี้ยตามนี้นะครับ
อืม
ที่แม่แก้มให้ผมก็เขียนตามแกนั่นแหละ
โชว์เลยแม่
นี่
นี่
อ่ะ
อืม
ครับเลขของแม่แก้วครับ
นะครับให้คุณแม่แก้มโชว์โชว์
มือมืออย่า
อ่ะมือมือมือ
ตัวเลขให้หน่อย
บังแม่
อืม
มืออย่าบัง
นะ
สิบหกธันวาออก
ลงมาหน่อยเอออย่างแกเอออ่ะ
อืมอืม
อันนี้แม่แกคัดมาให้แล้ว
ครับให้เลย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่แปดสองเก้าสาม
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
ครับ เลขแม่
อ๋อ
อันนี้มัน
แก้ม
สี่แปด
แม่แก
มันเป็นเลขที่ออกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
สองห้า
จ้ะถ้าวันจันทร์จะมีเลขสอง
อืม วันจันทร์จะ
อืม จะมีเลขสอง
เน้นที่สอง
จ้ะ
แปดสองไหม
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์อย่างนี้บอกคุณแม่
จ้ะ
อื
จ้ะ
ม แต่เลขทั้งหมดมีสี่หางนี่เจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์สี่เก้าสามคุณแม่แก้มนี่ ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ยายชอบที่เก้าสามกับศูนย์สี่
อ๋อ
ศูนย์สี่เอ
ตัวล่างชอบตัวล่าง
แม่แก้ม
เออ
อยายชอบเก้าสามกับศูนย์สี่
บอกว่าชอบเก้า เก้าสามกับศูนย์สี่
จ้ะ
อ่า
เอ้าเมื่อกี้บอกว่าเลขวันจันทร์เป็นเลขสอง
จันทร์เลขสอง
ทำไมไม่ชอบแปดสองอ่ะ
เป็ดสองก็ชอบแต่ไม่ค่อยเยอะ
เออ
ยายไม่ค่อยซื้อเดี๋ยวนี้ตัวละสองบาท
อ่า อืม
อ๋อ ชอบศูนย์สี่เยอะกว่า
ชอบศูนย์สี่กับอ่าเก้า
อืม
เก้าสาม
สามเยอะ
เก้าสามอื
ครับ
เยอะกว่านะครับ แต่ก็เลขเลขข้างบนก็ก็ก็ถือว่าเลขไม่เยอะนะ
ม
ครับ
ใช่
ที่ที่แม่แก้มให้มาก็คือเจ็ดหนึ่งอ่าแปดสองศูนย์สี่แล้วก็เก้าสามนะครับก็ตามนี้นะครับที่แม่แก้มให้นะครับอ่ะ
สี่เม็ด ครับ อืม
อยากจะให้แม่แก้มเนี่ยเอาอ่าพระที่องค์ปู่สวงเนี่ย มอบให้นะอ่ะถือไปไปอ่า
อืม
รับเลยเพชร
เอากับคุณพ่อไปถือให้ให้ให้
เพชรรับหน่อย
FC ดูด้วย
คุณคุณพ่อไม่ฝันไม่อะไรมั่งอะครับ
คุณพ่อแกไม่ค่อย
ซับในนะ
ไม่
ไม่ค่อย
ให้เนาะ
ฝัน
พูด
เออฝันเออเนี่ยเห็นไหมบอกว่าฝันแล้ว
เดี๋ยวถามคุณพ่ออีกทีนึง
อ๋อเอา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 
อ่า ไม่ฝัน
นะครับเดี๋ยวค่อยค่อยถามเนาะ
อาโชว์พระที่หลวงปู่สวง
อ่าไอไอนี้เป็น
เป็นประจำ
มอบให้
พระพุทธรูป
วันจันทร์
จ้ะ
ปางเขาเรียกปางอะไร ห้ามญาติไหม
ห้ามญาติ
อ่า ปางห้ามญาติ
ในลือติดเตะ
ส่วนมากจะเป็นวันจันทร์บ่
บายบายจบ
อื
อ่าอ่ะนะครับ
ม เป็นเป็นพระที่เอ่อหลวงปู่สวงท่านมอบให้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
มอบให้ และแม่ก็ไม่ไม่ได้ให้ใครเลย
อืม
ขนาด
คนมาขอเยอะแยะมาก
ขนาดคนมีแต่คนรวยๆนั่งอยู่อย่างนี้ ฉันนั่งอยู่โน่นแกข้ามหัวไปเลยให้เลย
อ๋
อ่า
อืม
อใต้ฐานพระมีเลขไหมครับมัน
ไม่มี
ไม่มีแกบอกว่าอะไรนะ อ่า ถึงใครจะมาบูชาแพงแค่ไหนก็ไม่
ว่าถ้าระดับล้านล้านเนี่ยน่าเอาอยู่นะ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นของที่หลวงปู่ให้และเป็นคนที่
อ่า
เอาสุดท้าย
นี่ตลอด
ก็เห็นบอก
แล้วที่แกให้
อืม
บอกมัมตุนมัมตุนไอเดี๋ยวยายตายก่อนค่อยมาเอานะยายจะให้
อืม
อื
คือยายจะให้
ม
อืม
พระตุลแต่ว่าตรอก่อนนะอย่างนั้น
ต้องให้ยาย
รอก่อน
ต้องให้ยายอันนี้ก่อน
รอก่อนอ่ะเนาะ อ่านะครับ
ยายให้ไม่ได้
เพราะว่านี่รับมาจากมือแท้ๆเลย
รับมือแท้ๆเลยจ้ะ
ของปู่สวงเนาะ
นี่แหละครับ ที่ใครไม่
จ้ะ
ครับ
เคยเห็นก็
จ้ะ
ไอ้ที่ว่าหลวงปู่ท่านก็เคารพบูชาเหมือนกัน
จ้ะ
อืมที่แกก็เอาไว้บนหิ้งบนอะไรเหมือนกัน
ครับ ไม่อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ
เหมือนว่าท่านจะไปแล้วท่านก็เลยมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่าน
นะครับ อืม อืม
มีอะไรถามอีก
ครับ
อ่า
อ่าแล้วเมื่อกี้ฝั่งมาหาคุณพ่อ
นี่แหละ
เมื่อกี้
อ่า
แวบๆว่าจะจะฝันอยู่
พ่อแม่ยกตัวเลขให้หน่อยครับ คุณพ่อคุณแม่ยกตัวเลขหน่อยครับ
ใช่ไหม
นี่นี่นี่คุณแม่แอบแม่แก้ม
บอกแล้วจะยิ้มไหม
เดี๋ยว
ครับผมนี่
ถ้านั้นจบแล้วเพื่อได้
นี่ครับ แม่แก้มเนาะฝันดี
จบยังฟังนู้น
อ่ะ
ชอบนะครับสำหรับตัวนี้
ถ้า
อ่ะ
ครับ
งั้นก็ประมาณนี้นะ
ขอบคุณแม่แก้มก่อน
ครับ
ขอขอบคุณแม่แก้มมาก ๆ เนาะขอบคุณในการแบ่งปันตัวเลขนะมานะครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะโชว์ตัวเลขอีกที่หนึ่งครับแม่แก้ม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป
จ้ะ
โชว์ตัวเลขเทื่อหนึ่งครับผม อ่ะนั่นเด้อก็มีอยู่เจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์สี่เก้าสามเนาะ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณแม่แก้มหลายครับ ขอบคุณครับผมสัวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม คร บ
แข็งแรง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ